ฮะว่าไงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่อีแม่เบิ่งในกล่องอยู่แล้วบอกว่าห้ามเว้าพื้น
<laughs> ว่าไงก่อน
ติ
ที่เอา
บ่แต่กี้
เออไปใช้กันยาก
ไปไสก็ยาก
อืม ซุมือนี่เด้บัดนี้
ฮะ
ซุมือนี่เด้ โอ้ไกลกันหลายบ่พี่
ยาก ไปไสก็ยากคือกัน
เอ้าแบบใด
มันเมื่อย มันบ่คือเก่า
โอ้โหตำนานนะครับ
ยากบ่คนละยาก
อันนี้อุดมศักดิ์นะครับกับบัวตองนะครับ
เออ
พระเอกในวงเวียนชีวิตนะพี่น้อง
ครับ
เป็นเป็นเรื่องแรกว่าที่เล่นพระเอกนางเอกใส่กันผู้สาวเป็นบ้าหรือเรียนก้อนนั้นมีอีกบ่
บ่บ่เออเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรก
เล่นคู่กัน
เป็นคู่กัน
นอกนั้นก็มีแต่ฮอยปานนั้นก็แม่นไอ้แพรได้ประกบน้อง
อ๋อ
เอออันนี้เป็นภาคแรก
ภาคแรกภาคแรกเรียนกับ
ไอ้ไอ้แพร แม่ดำ
แม่ดำ
ไอ้แพรกับอันนี้ภาคสอง
แต่ว่าวง
เขาเกิดมาใหม่เพีย
วงเวียนชีวิตจังเรียนนำกัน
แม่นไอ้
แต่ที่แรก
เป็นคู่สองไอ้นางเอก
เป็นคู่สอง
อ้ายข่อยอ้ายอายตอนสอนห้องข่อยสอนบ่เป็น
ฮะ
ตอนสอนห้องข่อยสอนบ่เป็น
ก็สอนใส่สอนรถสอนทั้งห้านมันนี่
อืม <laughs>
เนาะ
อันนี้ไหมอีหยังก็อันนี้
จื่อได้บ่ล่ะว่าลำ
ฮึ
ที่มันลำหลายเนาะ
ก็สิคนเติบอยู่
จั่งสิได้
เหตุการณ์กลางเว้นนี
บ่แม่นไปคน
สอนแหน่เด้อ
้
อืม
สอนน้องสอนนุ่งสอนลูกสอนเต้าเขาแหน่วาด
โอ้ยอยากอาย
วาดปอยฝ้ายมาลัยพร
อยากอายวาดอยากอายศิลป์เจ้าของ
เอาแต่วาดนี่ล่ะเอาแต่เอาแต่สังวาสลำ
ฮะ บ่
ยังมีคนนำฮ้อยอยู่ดีบ่แม่นบ่แม่นบ่มีผู้นำเด้
สังสังนี่มันไปแล้วเดะล่ะคำว่าสังนี่
ฮะ
สังนี่
เอาเอาสังวาส
ติ
อืมเฮาก็บ่เฮาก็
ว่าสิแยกกันนะ
เฮาบ่เอาตาสัง
ติ
เอออืมนี่อีบอยผู้นี้มันหากินนำเพลงเจ้าเบิดเลย <laughs>
แม่น
ซ่อนแต่คิ้วมันนี่ล่ะ
ฮะ
ว่าซ่อนแต่คิ้ว
เอกลักษณ์มันมันว่า
ร้องเพลงผู้ใดก็บ่คือเพลงปอยฝ้าย
เออ
ไฟ
ร้องได้สองเพลงขอพรพอใสครับสุดดาว
เพลงที่คำแค้นร้องเพลงหยังคำแค้น
ต้องเพลง
สบายแดง
ร้องไหม
ต้องเพลงไฟไฟมันบ่ร้องยากดอก
ฮะ
แค่ร้องเพลงเอียงก็
อิหยังวะ
เมื่อไปๆก็บุญคุณเอวลอยติ
แม่น ไม่ไม่อีกเพลงหนึ่งเขาคำแค้นร้องเพลงมื้อนั้นสองเพลงอ่ะ
เสียที่เราเฝ้าคิดถึงเขาจริงเชียว
เออ
คิดฮอดแต่เดียว
คิดว่าไฟเดียว
เออเขาว่าคิดฮอดอ้ายเออ
ดนตรีม่วนเด้เพลงเนี่ยมันเป็นตาฟ้อนเด้เดี๋ยวพาไปเล่นบ้านเราจักมื้อเราก็สิไลฟ์สดพาร้องเพลง
ตามกันเยิ่มไปเรื่อยๆ
โอ้ยศิลปินในตำนานที่ชื่นชอบ
โบยบิน
มักอยู่มักอยู่ปอยฝ้ายแต่ว่าหากบ่อยากเล่นคือปอยฝ้าย
สายตาย
เลาเล่นนำยาก
ตามกันเยิ่ม
เลาเล่นแบบหลุดโซ่เด้ปอยฝ้ายมาลัยพรเล่น
เออ โอ้ซุมื้อ
เป็นไดอ้ายเว้าสู่ฟังดู
มันมันมัน
กล้าเฮ็ดจั่งซั้นบ่
บ่ได้ยินแต่พ่อยงว่า
สิกล้าจั่งซั้นบ่เอ้าคันซุมื้อนี้
ก็ก็มันต้องเป็นจริตใหม่ไป
ติ
แบบเก่านี่เฮ็ดยากบิดยาก
อืม
มันมันเลยวัยเนาะ
เลยไวแต่กี้มันหาวอันนั้นตอนนั้นอ้ายอายุ
มักญ้องบ่คือ
ตอนแต่กี้อ้ายอายุจักปีตอนตลกอกหักดัง
ยี่สิบห้าเบญจเพส
ยี่ ยี่สิบห้าปีตลกอกหักดัง
เบญจเพสพอดี
ป๊าดพี่น้องบ่แม่นธรรมดา แล้วก็เป็นช่วงที่ตลกบูมมาก
กี้ แม่นแต่กี้มันมักญ้อง
โอ้ เสริญขึ้น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็มักญ้องอยู่แต่มันต้องอีกแบบหนึ่งแหมล่ะ
อ๋อ
เออ คันแม่น คันแม่นบทละครก็ต้องอีก อีกแบบหนึ่ง
บอยไปเข้ากล้องนำแหน่ เข้ากล้องนำอ้ายเลาแหน่ แต่มีแนว
ฮ้ายฟัง ฟังร้องเพลงช่วยเด้อนี่ไอ้ออกร้องนี่เด้
ฮัด ฮัด ติ
จักหน่อย
จักเพลง
สามสี่เพลง
ติ โอ้ย นี่ พู้นครูบา
สาธุ
โอ้ย
ครูบาอาจารย์เนาะ
สาธุสาธุ
เราล่ะจั่งใดจั่งบ่มีบุญมาร่วมเพิ่น
เว้าคือ
คันบ่ได้
ก็คือบ่มาหวม
<laughs> สิมาอยู่ดอก
คางาน เว้ากับบอสแป้งตั่ว
เอ้า
มีหม้องใดค่าว่าเบิ่งกันน่ะ
มาช่วยอ้ายแหน่
เอ้า ปีเราก็ยังไปเฮ็ดวงนำกันนี่เดะ
เออ โอ้ ติ ซุมื้อมันก็ ไปมาหาสู่กันคือเก่านั่นล่ะ
แม่นครับแม่นๆ ๆ ๆ
ครับ
ก็คือจั่งซี้ล่ะ
คันว่างก็มายาม
เท่านั้นแหล้ว
อืม ซื้อตัวปานนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
<laughs>
แม่นบ่
แม่น ๆ ๆ เนาะ
เอ้า อีหลีเดะ มันเป็นเรื่องปกติเดะซุมื้อนี้
เอาไปเอามาเป็นเรื่องติอ้าย
มันเรื่องเดะ
ถ้าถ้าสมัยก่อนคือไม่ได้เลยใช่ไหม?
ไม่ได้ แต่สมัยก่อนต้อง โอ้ หลายอย่างหลายแนวอยู่
โอ้ เป็น เป็น เป็นเรื่องที่ยาก
เป็นเรื่องที่ยาก
ที่จะ
การจะเปลี่ยน
โยกย้ายเปลี่ยนถ่าย
ใช่ ๆ
แต่ซุมื้อนี้เสรีแรง
คิดแล้วคิดอีกแหล้ว
สิบอกเพิ่นว่าจั่งใดน้อติ
บอกเพิ่นว่าจั่งใดน้อ สิว่าลืมบุญลืมคุณ
เออ
ตัวนั้นตัวนี้ หลายอย่างหลายแนว
เออ
มันเป็นประเพณีมาแต่ใดแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีเดะที่เว้านี่ดีเดะ
เออๆ
บ่แม่นว่าบ่ดี
ครับ
แต่ว่ามาเปลี่ยนกับยุคปัจจุบันนี่มัน มันก็ดีคนละแบบ
เป็น มันเป็นอีกยุค
ในยุคนี้มันเป็นธุรกิจเพิ่ม
มันเป็นอีกยุคหนึ่ง
เป็นธุรกิจ
ยุคนั้นเป็นยุคที่ต้องสร้างสรรค์
ที่ ต้องสร้าง
เพื่อให้มีชื่อเสียง
อันนี้ลูกกู นี่ลูกมึง
เออ
ลูกกูห้ามไปทางอื่น
เออ
อันนั้นมันสิเป็นจั่งซั้น
เออ เพราะ
สมัยนั้นนะ
ทุกคนต้องสร้างเพื่อที่จะให้มีชื่อเสียง
ใช่ๆ แม่น ก็คือไก่เจ้าของนี่ขุนมาเนาะ คอกข้อยเนาะ
ครับ
แม่นบ่ซั้น ก็ต้องหวงเป็นธรรมดา
ครับๆ ครับ
แต่ว่ายุคนี้มันก็เป็น เป็นธุรกิจหลายขึ้น
ครับ
ธุรกิจในคนละยุคเนาะ
แม่นๆ
แต่ว่าพี่น้องก็เปิดใจกว้างรับเดะซุมื้อนี้
แม่นครับแม่นๆ
อืมเพราะว่า
ๆไคอยู่ ไคอยู่ครับ
อ่า หมอลำ
เรียนรู้ จั่งหมู่ผมก็ต้องเรียนรู้
แม่น หมอลำเราก็รู้สึกว่าเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เป็นมิตร เป็นมิตรกันหลายขึ้น แบบว่าผู้นี้ไปหาผู้นี้ผู้นั้น
มิ สัมพันธ์กันหลายขึ้น
มันก็เว้าง่ายง่าย
ไปมาหาสู่กัน
ซื้อขายนักเตะนะ
<chuckles> เออ
ก็ยอมรับกันเกิดขึ้น
เออยอมรับกันเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องธรรมดา
มี มี มีหลายแนวอยากมาถามอ้ายปอยฝ้ายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคันมื้อใดว่างว่างสิมา สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเกี่ยวกับการเป็นหมอลำเรานี่ล่ะ
ต้อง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 มื้อว่างพู้นบ่
เออ จักแหล้ว คันมื้อนี้คันร้องเพลงแล้วก็ห่าเที่ยฟ้าวเนาะ
เออก็สิยากเนาะ
เออ
เออ มันต้องนั่งเว้ากัน
เออ อยาก อยากเว้าแบบว่าเออ
เรียบเรียงกัน
ช่วงซ้อมรำแต่กี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ผู้เฒ่าเพิ่นเคร่งครัดบ่ จั่งได้ปานนี้
ครับ
จั่งซี้นะ เคยถูกผู้เฒ่าร้ายบ่ เคยถูกหมู่พ่อยง ผู้พ่อตันร้ายบ่ ยามซ้อมว่าหยอกกันรึจั่งใด
เคยเคยประจำ
ติ
ประจำ
เพิ่นสิซีเรียสกับการเล่นหมอลำแม่นบ่ ซุมผู้เฒ่า
สิเป็นยุค
ติ
คือแม่เราด่าเรานี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เราก็สิด่าลูกเรา
เออ
มันก็สิเป็นยุคเดะ
โอ
สิให้ยุคเขามาคือยุคเราก็บ่ได้
้ แม่นเนาะ นี่ล่ะ มีหลายอย่างครับพี่น้อง เป็น
อุ๊ย แล้วหยอกก็หลายแหล้วพ่อยง
ติ ยามซ้อมอะ รึยามเล่น
ก็แม่น ก็นำเล่นทุกยามล่ะ ถูกด่าตลอด แล้วก็จ่มหั้นล่ะ
เออ ตามประสาผู้เฒ่า
เล่นคือเก่าหยอกคือเก่า
เออ
คนก็หัวหัวเดะคันหยอก
<chuckles> เออ
อี อีเจื้องเฮ็ดอิหยังก็
เออ
แอ้ เอาโอ่งหมากอะนะ
เออ
คนก็หัว คันเอาสาระบัดบ่ได้เดะบัดเนี่ย
เออๆก็เป็นจริงเป็นจัง
ผู้เล่นกับ
ผู้เบิ่งผู้ผู้สอนผู้เบิ่ง
อืมมัน มันก็
เออ
เข้าใจ แต่เพิ่นก็อยากให้เฮ็ด
เพราะว่าเพราะว่าอ้ายฝ้ายนี่เป็นบุคลากรที่สำคัญในยุครุ่งเรือง
ครับ
ที่คาบดอกคาบมาตลอด อันนี้อาจจะเป็นแนวทางให้น้องๆศิลปินได้เป็นนำแนวทาง
แม่น
ก็บ่รู้ดอกว่าช่องอื่นเขาเจ้าเผยแพร่ไปแต่ว่าอยากให้เว้าเพราะว่า
จ้ะ
คนถามมาหลายมาอยู่นี่แต่กี้
สัมภาษณ์สิบเที่ยก็เว้าบ่คือเก่าดอก
ฮะบ่คือก็ช่างมันคนละมันคนละอารมณ์เพราะว่าคนละคนอยากรู้คนละอย่างเดะเออแต่ละคนอยากรู้คนละอย่าง
ไป เนาะเนาะ เออแม่น แต่กี้ แต่กี้เราท่องท่องอีหลีเดะกลอนลำเนาะ
ครับ
ยาม ยาม ยามมาซ้อมดนตรีบ่ได้
บ่ได้ถือเดะ
บ่เบิ่งถือมือถือเบิ่งเนื้อเดะ
โอ้ซ้อมเพลงอะ
เดี๋ยวถือว่าเสียมารยาทอย่างคักเดะ
โอ้
อันจั่งซี้ แต่กี้ต้องได้ ได้เข้าปาก
ไปไปฟังเพลง
ไป
เดี๋ยวจั่งมาต่อกันพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อมักมักมักปอยฝ้าย
แม่น
มาลัยพรแต่ว่ามักเลาเล่นผู้เฒ่า
จ้ะ
<chuckles> นักเรียนนี่บ่ปานใดเลาเล่นนำยากอันนักเรียนก็สิว่าบ่ปานใดนี่
ญ้องๆ หย่องๆ ไปตั่ว
เออเลาห้าวโพดนะ
เออ
แต่ก็เล่นผู้เฒ่าคือดอก
เอาพ้อกัน
ครับผม
ไลฟ์สดครับพี่น้อง
เสียงอีสานปีนี้
ครับ
ปอยฝ้าย มาลัยพรเพิ่นก็ยังเดินสายนำวงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
คันบ่ขำอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
เด็กช่างของพ่อหลอดนะครับ
คันเล่นตลกบ่ขำอย่าว่าเด้อ
เด็กช่างพ่อหลอดแม่นกนะครับโอ๊ยแต่กี้ก็ว่าเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น โอ๊ยสร้างปัญหาสร้างเรื่องใส่มาแล้ว
<laughs> แต่กี้ว่าแต่เหยียบแป้นออกไปคือโลดติ
โอ๊ย คือโลดอะ
เออซุมื้อนี้เดะ
บ่ทันได้ว่าหยังเฮบูม
เออซุมื้อนี้เดะ
ซุมื้อรู้จักข้อยบ่
<laughs>
ตามยุค ตามยุคล่ะ ตามยุค
ฮะบ่บ่ทันเบิด
ทุกทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามยุค แต่ว่าซุมื้อก็ยังมีแฟนละครอยู่เดะ
ยังได้อยู่
อืม ก็ยัง
นี่ล่ะก็ต่อมาต่อเนื่องมาจากแฟนละคร
แต่อีแม่เลาก็ไปเล่นละครเนาะ
นี่ล่ะแม่นกก็ต่อเนื่องมาเล่นละครอีก
ครับ ครับ
สิ่งที่พ่อกับแม่เลาสร้างไว้เนาะจักยุคจักยุคก็
เนาะ
มันมันหากินได้โดนเดะอ้าย
ก็ไป ไปวนเวียนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
เนาะแม่น
อ่า ขอบคุณหวังว่าพี่น้องสิให้กำลังใจแหน่เด้
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
อ ฮักฮักแพงปอยฝ้าย มาลัยพรแหน่
ครับ
อันใดบ่ถูกบ่ควรก็เว้าเอา ญ้องเอา
โอ๊ย
เป็นลูกในบ้านหวานในกระถาง
เสียดายแต่วาดลำนั่นล่ะให้สอนเขาแหน่เด้อวาดลำนี่
เด้อ